โอเคผมงานนัดไว้ตอนบ่ายนะผมก็ลูกค้ามาถึงเรียบร้อยนะประมาณบ่ายสองนิดๆนะครับเป็นยาริสตัว J สองพันสิบห้าผมลูกค้าเดินมาทางมาจากสมุทรปราการนะครับผม นี่เป็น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 ตัวปีสองพันสิบห้านะครับ เป็นตัว J นะครับผมนี่ลูกค้าปิด ทวิตเตอร์มาเรียบร้อยนะ ปกติมันจะเป็นการโยกอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการ นะครับ ถอดการโยกออกไปเรียบร้อยนะครับ โอเค ช่องนี้ก็ เป็นช่องสำหรับสวิตช์นะมีไฟตัดหม้อผมก็จะเอาไฟขึ้น เรือนไม้ให้เหมือนเดิมนะครับผมคันมืออีกแล้วนะ มือบอลมือบอล ตัวปรับ มือนะครับงแงงแงนี้มันดูไม่ได้หรอกนะต้องทำเป็นไฟฟ้านะครับโอเคอะไรผมเตรียมไว้ก็ลักษณะนี้ผมมีชุดปรับ มอเตอร์พับนะแล้วก็มีเพิ่มไฟเลี้ยวด้วยนะผมเพิ่มไฟเลี้ยวต้องเปลี่ยนฝาครอบนะครับ นี่ของเดิมมันจะเป็นลักษณะนี้นะ ไฟเลี้ยวโอเคฝาปิดนี้ไม่น่าได้ใช้ละ สวิตช์ก็จะเป็นตัวแบบมีไฟนะ ก็เดี๋ยวรอชมนะครับผม มีช่างก๊อปนะก็ ยินดีให้บริการผมเรื่องกระจกมองข้างนะครับโอเคเดี๋ยวเราชมตอนติดตั้งเสร็จอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับผมยาริสตัว J สองพันสิบห้า นะงานติดตั้งกระจกมองข้างนะปรับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วก็ เพิ่มไฟเลี้ยวด้วยนะฮะนี่ก็จะเป็นระบบพับออโต้นะครับล็อกรถปลดล็อกรถ นะ ปลดล็อกนะจกกอกลางออกล็อกรถ อันนี้ใช้ body กระจกเดิมทั้งหมดนะขาเดิม body เดิมนะครับ สีขาวนะสวยๆ ใครอยากได้สีดำนะก็สั่งได้นะ ก็ใช้มือพับแบบนี้นะผมได้เลยนะ ไม่ต้องกลัวผมรับประกันในสามปีนะมอเตอร์ ครับ ใช้มือพับนะมีมอไซค์มา ชนนะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะพังนะครับ สวิตช์นะผมข้างในรถก็จัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะ ตอนนี้ก็บ่ายสามยี่สิบแปดนาทีนะครับ นี่มันจะมีไฟด้วยนะเวลาเราเปิดไฟ เนี่ย ให้ดูมันมืดหน่อยแล้วกัน เวลาเปิดไฟหรี่นะครับ นี่ก็จะเป็นการ สั่งพับนะสั่งพับจาก ตัวรถ ปรับเลนก็สะดวกสบาย แน่นอนนะครับนี่ลูกค้าจากสมุทรปราการนะผมแถวแถวสำโรงนะนัดเข้ามา ไฟตัดหมอกนะผมอย่างที่บอกนะผมก็จะต่อขึ้นเรือนไม้ให้ด้วยนะไฟบอกสถานะนะครับ นี่นะดับนะตอนปิดมันก็ดับตอนเปิดมันก็ติดนะอันนี้ก็แถมให้นะผมมันคันมือนะ นี่ก็ล็อกรถนะล็อกรถปกตินะครับผมก็จกก็พับเก็บแจ้งเตือนเรานะครับ ก็สนใจก็ติดต่อเหมือนเดิมผมช่างกอบชลบุรีนะเรื่องกระจกมองข้างนะรับจบให้นะครับโอเคนี่ก็เรียบร้อยครับผมขอบคุณครับ